นอศูนย์มียอยักษ์แล้วก็ตัวการันทำไมคะกำกับด้วยใช่หรือเปล่าคะใช่ไหมเขียนได้ไหมคะเขียนได้ไหมศูนย์เขียนได้ไหมคะเขียนได้ไหนใครเขียนได้ยกมือเลย คนไหนที่เขียนไม่ได้ มีไหมลูกอ้าวไม่มีนะคะถ้าไม่มีแล้วจำนวนต่อไปค่ะ number one I like number one นะคะ number one number one I like number one you like number one you and I like number one ก็ชอบไหมเลขหนึ่งชอบไหมอะ ชอบฉันชอบเลขหนึ่งฉันอยากจะเป็นที่หนึ่งในใจของคุณใช่ไหมคะฉันอยากจะสอบได้ที่หนึ่ง ฉันอยากจะซื้อของเป็นคนที่หนึ่งฉันอยาก เป็นลูกของคุณแม่คนเดียวก็คือมีหนึ่งเดียวได้ไหมคะก็ได้เหมือนกันไหนใครชอบเลขหนึ่ง number one บ้าง เอามือลงค่ะเป็นที่หนึ่งนะคะเอาละหนึ่งเราสามารถเขียนแทนได้ด้วยตัวเลขหนึ่งฮินดูอาราบิกค่ะเขียนได้ไหมลูก เรียนรู้กันไปแล้วเลขโดดนะคะเป็นเลขตัวเดียวเมื่อสักครู่นี้เริ่มจากศูนย์ ศูนย์แล้วก็ไปหาหนึ่งนะคะเลขหนึ่งไทยอ้าวเขียนได้หรือเปล่าเอ่ย ได้ไหมคะได้อ้าวไหนลองฝึกอ่านสะกดคำพร้อมๆกันค่ะ อ้าวต้นทางปลายทางอีกครั้งหนึ่งพร้อมๆกันเลย หนึ่งหอนำเห็นไหมคะหอนออึงอหนึ่ง ต้องเติมไม้เอกข้างบนสระอึก็จะกลายเป็นหอนออึงอหนึ่งไม้เอกหนึ่งถ้าไม่มีไม้เอกก็จะอ่านว่าไงคะ หนึ่งหนึ่งหนึ่งโอ้ฉันอยากจะเป็นที่หนึ่งอ่าได้ไหมโหความหมายไม่โอเคเลยใช่ไหมคะฉันอยากจะเป็นที่หนึ่งต้องมีวรรณยุกต์เอกเห็นไหมคะเขียนไว้ตรงไหนคะข้างบนสระอึสระอึก็ต้องอยู่ตรงนอหนูด้วยเห็นไหมคะนอหนูด้วยห้ามเขียนผิดนะ เขียนผิดนี่ผิดคิวเลยคะแนนก็จะไม่ได้ด้วยนะคะ เอาละค่ะต่อไปนับเพิ่มขึ้นไปอีกหนึ่ง number two number two ค่ะเห็นไหมคะจากภาพที่นำเสนอเห็นไหมคะคุณครูมีภาพกี่ภาพเอ่ย สองภาพเขียนแทนด้วยตัวเลขสองอะไรเอ่ย สอง ฮินดูอาราบิกเลขสองไทยเป็นเลขโดดนะคะอย่าลืมต่อไปค่ะฝึกอ่านสะกดคำพร้อมๆกันเลย อ้าวขอเสียงปลายทางด้วยค่ะ เขียนได้หรือเปล่า เขียนได้สอเสือไม่ใช่ลอลิงนะคะเด็กๆหลายคนเวลาเขียนในเรื่องของจำนวนนับสอเสือไม่มีหางพอไม่มีหางก็จะอ่านว่าเป็นลอง เป็นสองไหม ไม่เป็นไม่เป็นสองแต่ว่าเป็นลองความหมายเปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นสอเสือต้องมีอะไรด้วยลูกมีหางบางคนก็เขียนมาบอกว่าสออมสอม ให้คะแนนไหมคะ ไม่ให้เด็กปหนึ่งชอบเขียนแบบนี้ ทุกห้องเลยสองสองบางคนก็ลองอลองบางคนก็สอมสอมเป็น ตัวหนังสือที่เด็กๆชอบเขียนผิดกันบ่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเขียนคิดก่อนนะคะเอาละค่ะต่อไป นับเพิ่มขึ้นไปอีกหนึ่งสิ่งของมีอยู่เท่าไหร่แล้วคะ สามเอาละสออามอสามเห็นไหมคะเขียนแทนด้วยตัวเลขสามอาราบิกหรือฮินดูอาราบิกเลขสามไทยอ่ะฝึกอ่านสะกดคำพร้อมๆกันค่ะ สออามอสามสอเสือสระอาแล้วก็มอหมาเห็นไหมคะพยัญชนะ สระ ผสมกันก็จะกลายเป็นคำใช่เปล่าสออามอสามแสดงว่าสิ่งของมีอยู่สามอย่างสามชนิดนะคะหรืออาจจะเป็นดินสอสามแท่งหรือปากกาสามด้ามก็แล้วแต่นะคะต่อไปค่ะนับเพิ่มขึ้นไปอีกหนึ่งค่ะสิ่งของที่ปรากฏมีอยู่เท่าไหร่คะ สี่อ้าวสี่สี่อะไรเอ่ย สี่อาราบิกต่อไปเลขสี่ไทยเขียนให้สวยนะเลขสี่ไทยนะคะเราเรียนกันมาแล้วฝึกอ่านสะกดคำค่ะ อ้าวปลายทางอ่านดังๆพร้อมกับต้นทางเลย สอเสือสระอีแล้วก็มีวรรณยุกต์เอกด้วยอ่านว่าสออีสีไม้เอกสี่คนไหนเขียนไม่ได้ ทำข้อสอบไม่ได้นะคะ ต่อไป ต่อไปค่ะสิ่งของที่ปรากฏโอ้มีอยู่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ห้าเป็นการนับเพิ่มทีละหนึ่งนะคะ เขียนแทนด้วยห้าฮินดูอาราบิกห้าไทยอ่ะฝึกอ่านสะกดคำค่ะ อีกครั้งหนึ่ง ถ้าไม่มีวรรณยุกต์โทอ่านว่าอะไรคะ หาแล้วจะหาอะไรล่ะคะในเมื่อสิ่งของมีตั้งเท่าไหร่คะมีตั้งห้าอย่างห้าสิ่งที่ครูกำหนดเพราะฉะนั้นหออาหาต้องมีวรรณยุกต์โทด้วยหออาหาไม่โท ห้าสิ่งที่ง่ายอย่ามองข้ามนะคะเดี๋ยวจะเขียนผิดนะคะต่อไปค่ะฝึกนับจำนวนกันต่อภาพที่ปรากฏมีอยู่หกค่ะ หกอะไรเอ่ย อ้าวฮินดูอาราบิกเขียนได้หรือเปล่าคะ เขียนหัวโตโตบางคนลากลงมา ม้วนหัว หัวเล็กนิดเดียวก็จะกลายเป็นสระอะไรคะ สระเอเพราะฉะนั้นเขียนเลขหกกับเลขเก้าพยายามม้วนหัวให้มันโตโต โดยใช้เส้นพื้นฐานสิบสองเส้นมีทั้งเส้นตรงเส้นโค้งเส้นเฉียงเส้นหยักโค้งบนโค้งล่างตรงแนวตั้งตรงแนวนอนเยอะแยะเลยให้เด็กๆนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ เอาละค่ะเลขหก ไทยอ่าเลขหกไทยนี่ต้องเขียนให้สวยนะท้องมันจะป่องเห็นไหมคะท้องป่องด้วยน่ารักจุงเบยอุ้ยไม่ใช่จังเลยเอาละค่ะฝึกอ่านสะกดคำค่ะ หอโอกอหกสระโออยู่ตรงไหนคะเนี่ย สระโอหายไปไหนลูก สระโอลดรูปลดรูปนะคะสระโอ ลดรูปมองไม่เห็นสระโอแต่เวลาที่เด็กๆอ่านสะกดคำเด็กๆก็ต้องอ่านว่าหอ โอกอหกเขียนได้ไหม ไม่ใช่โกหกนะเออหอโอกอหกค่ะเก่งมากค่ะน่ารักมาก เพิ่มอีกหนึ่งค่ะลูกเพิ่มอีกหนึ่งเป็นเท่าไหร่เอ่ย เป็นเจ็ดเห็นไหมคะสิ่งของที่กำหนดก็มีอยู่เจ็ดเจ็ดฮินดูอาราบิกเลขเจ็ดไทยสวยงามมากเขาบอกว่าเลขเจ็ดไทยเวลาเขียนต้องม้วนหัวก่อนส่วนใหญ่เลขไทยก็จะมีหัวกลมๆนะคะเด็กๆต้องม้วนหัวก่อนมีลักษณะคล้ายกับเลขอะไรคะเลขเจ็ด เลขอะไรเอ่ย โอ้โหเก่งมากเลยปรบมือให้กลุ่มที่หนึ่งหน่อยค่ะบอกว่ามีลักษณะเขียนการเขียนคล้ายๆกับเลขสามแต่ว่าเลขเจ็ดนี่มีอะไรเอ่ย มีหางด้วยสวยงามมากนะคะอ้าวฝึกอ่านสะกดคำพร้อมๆกันค่ะ อีกครั้งหนึ่ง จอเอะดอเจ็ดสระอะไรเอ่ย สระอะไรเอ่ย อ่ะปลายทางตอบดังๆเลยสระอะไรคะ สระเอะจอเอะดอเจ็ดตอนที่คุณครูเป็นเด็กๆคุณครูเขียนไม่ถูกนะคะเอ๊ะสระเอะหน้าตามันเป็นยังไงนะท่องแบบนี้ดีกว่าเขียนง่ายด้วยก็คือจอเอไม้ไต่คูดอเจ็ดจออยู่ตรงไหนคะพยัญชนะก็คือจอจานใช่ไหมลูกจอเอเอก็คือสระเอ ไม้ไต่คูนี่เขาเรียกว่าไม้ไต่คู รู้จักไหมไม้ไต่คูภาษาไทยเออเขียนเหมือนเลขแปดตัวเล็กๆค่ะแต่เขียนตัวเล็กนะอ่าจอเอไม้ไต่คูดอเจ็ดอ้าวไหนลองฝึกอ่านสะกดคำพร้อมๆกันค่ะ อีกครั้งหนึ่งลูก โอ้โหห้องนี้เก่งนะตั้งใจเรียนเงียบกริบเลยโอ้โหมองคุณครูเป็นตาเดียวแสดงว่าคุณครูวันนี้เป็นไงคะ สวยพี่ตุ๊กตาบอกแล้วคุณครูสวยนะคะก็มอบความสวยไปให้พี่ตุ๊กตาเช่นเดียวกันนะคะแบ่งๆกันเอาความสวยแบ่งๆกันเอ๊ะจะสู้ครูพลอยได้หรือเปล่าเนาะอ่าคุณครูสมพรนะคะใช่เปล่านะคุณครูพลอยนะคะน่ารักมากเลยเด็กๆโรงเรียนบ้านหนองยาปล้องค่ะอยู่ที่จังหวัดชัยภูมินะคะคุณครูน่ารักมากเลยแล้วก็สวยด้วย นะคะแต่ว่าสวยน้อยกว่าคุณครูนิดนึงใช่เปล่านะคะไม่ไม่ใช่นะคะไม่ใช่ล้อเล่นเอาละค่ะไปดูไปดูไปดูต่อเลยนะคะอ้าวเพิ่มมาอีกหนึ่งแล้วค่ะ สิ่งของที่กำหนดมีอยู่แปดเห็นไหมคะเขียนแทนด้วยตัวเลขแปด ฮินดูอาราบิกเลขแปดไทยฝึกอ่านสะกดคำกันหน่อย อีกครั้งหนึ่งลูก ปอแอดอแปดสระอะไรคะ สระแอปอแอดอแปดเขียนได้เปล่าเนี่ย เขียนได้นะลูกนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาฝึกเขียนทบทวนวันนี้ ฝึกรู้จักก่อนนะคะทบทวนความรู้เดิมนะคะต่อไปค่ะสิ่งของมาอีกแล้วค่ะเพิ่มอีกหนึ่งค่ะเป็นเท่าไหร่คะ เป็นเก้าหัวโตเห็นไหมคะเลขหกกับเลขเก้าหัวโตโตนะคะเก้าฮินดูอาราบิกเลขเก้าไทยฝึกอ่านสะกดคำค่ะกอเอา อ้าวขอเสียงปลายทางต้นทางอีกครั้งหนึ่ง โอ้กอเอาเกา ถ้าไม่มีไม้โทก็จะอ่านว่าเกาคันแล้วก็ต้องเกาคันหูก็ต้องเกาคันคันผิวผิวก็ต้องเกาเพราะฉะนั้นเราไม่เกานะคะเราก็ต้องเติมวรรณยุกต์โทเป็นกอเอาเกาไม้โท อ่ากอเอาเกาไม่โทเก้าเห็นไหมคะไม้โทก็จะอยู่ตรงไหนเอ่ยของพยัญชนะคะกอไก่รู้จักกอไก่ไหม รู้จักนะคะเป็นพยัญชนะตัวแรกเห็นไหมคะเด็กๆเขียนได้คล่องเลยกอเอ๋ยกอไก่พยัญชนะไทยจำง่ายๆเออสบายสบายสี่สิบสี่ตัวอ้าวเพิ่มอีกหนึ่งเพิ่มอีกหนึ่งเราไปกันต่อแล้วนะคะ เพิ่มอีกหนึ่งสิ่งของที่กำหนดให้ค่ะมีอยู่เท่าไหร่เอ่ย มีอยู่สิบเขียนแทนด้วยเลขสิบฮินดูอาราบิกเลขสิบไทย เป็นเลขโดดกี่ตัวเอ่ยสองตัวเลขโดดในที่นี้ก็คือเลขหนึ่งกับ